สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับ
Guru Power Talk วันนี้มาใน EP ที่ 8 ครับ
ใช่แล้ว
มาอย่างรวดเร็ว
อ่าฮะ
เมื่อคราวที่แล้วเพิ่งพูดเป็นเรื่องว่าค่าไฟกำลังจะขึ้น
ใช่
แต่มันก็มีข่าวดีอยู่นะทุกคน
ข่าวดียังไงเอ่ย
ข่าวดีที่เราเกริ่นกันไปจาก EP ที่ 7 นะครับ ก็คือโซลาร์ฟาร์มกลับมาแล้ว
คืออย่างนี้นะฮะคือปกติเนี่ยประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะเปิดรับนะฮะรับซื้อไฟจากโครงการโซลาร์ฟาร์มเนาะ
ครับ
ซึ่งเปิดเนี่ยมันก็ให้แบบ ค่าซื้อเนี่ยถูกมากนะฮะประมาณบาทนึงนะฮะแต่ตอนนี้ฮะ
เอาง่ายไม่คุ้มทำไม่คุ้ม
ยังไม่คุ้มใช่แต่ตอนเนี้ย เปิดรับซื้อละนะเปิดรับซื้อละในส่วนของเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็มีเปิดรับซื้อตั้งแต่พวก ก๊าซชีวภาพชีวมวล
เฮ้ยไม่ใช่แค่โซลาร์เซลล์เหรอ
ไม่ใช่แค่โซลาร์เซลล์
ก็คือพลังงานสะอาดทุกอย่าง
อ้าวก็มีก๊าซชีวภาพชีวมวล
ก็เมื่อกี้แอดมินนามบอกโซลาร์ฟาร์มไงเราก็นึกว่ามีแค่พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียว
ไม่คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าประเทศของเราเนี่ย กำลังจะก้าวเข้าสู่ carbon neutrality
ความเป็นกลางทางคาร์บอน
ชิปใช่แล้วความเป็นกลางทางคาร์บอน carbon neutrality ในภายในปี 2050 แล้วก็เราจะเข้าสู่ net zero ปี 2065
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นนโยบายของโลกใบนี้อยู่แล้วนะที่
ไม่ใช่แค่ของไทยนะ
ใช่มันเป็นของโลกปี 2050 เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างช้าด้วยนะพี่จีนบิ๊กใหญ่
อืม
big boss เลยบอกว่า ผมเนี่ยจะเป็น carbon neutrality ภายในปี 2030 มาติดตาม
COP 26 เข้ามาทีหลังนี่ที่จีนอะ
ตอนแรกบอกไม่เข้า
ตอนแรกไม่เข้า
ใช่ตอนนี้เข้า
ตอนนี้เข้าแล้วก็จะแซงทุกคนด้วย
ก็แน่นอนเพราะว่าพี่จีนเป็นเจ้าพลังงานสะอาด
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเขาต้องการเป็น carbon neutrality ภายในปี 2030 การเป็น carbon neutrality ภายในปี 2030 เนี่ยก็คือ ปล่อยออกเท่าไหร่ต้องดูดกลับมาเท่านั้น
อือฮึ
การเป็น net zero เนี่ยก็คือ
ไม่ปล่อยเลย
ไม่ปล่อยเลยแล้ว
โอเค
คือไม่ใช้แล้วไม่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลแล้ว
ตัวนี้รายละเอียดจะอยู่ในคลิปก่อนๆเนาะประมาณ
ใช่
EP ที่ 4 EP ที่ 5 ครับ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องโซลาร์ฟาร์มกันก่อน
คืออย่างนี้ มันมีทั้งโซล่าฟาร์มมีทั้งก๊าซชีวภาพชีวมวลแล้วก็เรื่องของพลังงานลม
ครับ
คืออย่างนี้เขาเพิ่งประกาศกำหนดการมาใหม่นะฮะ
อือฮึ
สำหรับปี 65 นี้เนาะ
ประกาศมาแล้วเหรอ
ประกาศมาแล้วครับกำหนดระยะเวลานะครับในการรับซื้อเรื่องนี้
ครับ
ก็ตั้งแต่วันที่24ตุลานะฮะ
ว่าเดือนที่แล้วแล้วนี่
ถูกต้องนะฮะ24ตุลา2565 ถึงนะฮะวันที่24พฤศจิกายน 2565 ก็ใครจะยื่นเรื่องก็รีบหน่อยนะฮะสำหรับปีนี้ใกล้จะปิดระบบแล้ว
ครับ อุ้ยเหลืออีกกี่วันเนี่ย ครับ
ครับเพราะฉะนั้น มันต้องยื่นนะครับ เขาให้นะภายในวันที่25ก่อนเที่ยง
ติดวันนี้ทันไหมติดโซลาร์เซลล์วันนี้ทันไหม
คือยื่นเรื่องไว้ก่อน
ยื่นเรื่องไว้ก่อน
ยื่นเรื่องแล้วเดี๋ยวติดได้ต้องบอกก่อนว่ามันต้องทำเรื่องเอกสารยื่นเรื่องนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ละเวลานี่ก็บีบหน่อยสำหรับปี
ครับ อืม
2565 แต่เป็นสัญญาณที่ดีเอางี้ดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีแอดมินอาร์มคิดว่านะฮะปี 2000 ก็มาทุกปี
ครับ ก็ปีหน้าๆก็คงจะมาอีก
แน่นอนมาทุกปีเดี๋ยวเราเรียนรู้กันไปก่อนว่า
แล้วทำสัญญาอย่างยื่นเรื่องทีนึงเนี่ยเราต้องยื่นปีต่อปีเหรอแอดมิน
คือยื่นเรื่องไงสัญญามันมีทั้ง20 25ปีไง
ฮะ
20 25ปี
เท่าอายุโซลาร์เซลล์เลยนะ
คืออย่างนี้ถ้าอันนี้ดีกว่าเรามีข้อมูลอยู่ตรงนี้พอดีเนาะ
ครับ
คือถ้าพลังงานจากก๊าซชีวภาพชีวมวลเนี่ย
ครับผม
ขายได้หน่วยละ 2.0724 บาท
2 บาทแหละ
ใช่ประมาณ2 บาทก็รับซื้อ20ปี
20 ปี
ใช่
สำหรับก๊าซชีวภาพ
ระยะเวลาการสนับสนุน20ปีนะครับพลังงานลมนะฮะพลังงานลมนี่ได้แพงหน่อย
ครับ
ลงทุนเยอะต้นหนึ่งเป็นร้อยล้านนะ
โอ้
นะฮะต้องลงทุนกี่ต้นนะครับตัวพลังงานลมนะฮะสัญญานะฮะ
ครับ
ก็คือระยะเวลาการสนับสนุนดีกว่าเขาพูดอย่างนี้เนาะ
อือฮึ
25 ปี
25 ปี
ใช่ตัวนี้ได้หน่วยละ 3.1014 บาท
อืม
โอเคไหม25 ปีนะ
แพงนะแพงนะถือว่าแพงนะแล้วพลังงานแสงอาทิตย์อะแอดมินอาม
คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับมันก็มีเนาะแบบติดตั้งบนพื้นดินนะฮะกำลังการผลิตนะครับตามสัญญาทุกขนาดเนาะไม่เกิน10เมกะวัตต์นะครับ
ครับ อืม อ่า
ก็จะได้อยู่ประมาณ 2.1679 บาทนะครับระยะเวลาการสนับสนุนก็อยู่ที่25 ปี
ครับ
โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินนะครับ ร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานนะครับ
มีแบตด้วยว่างั้น
ก็ มีแบตด้วยนะฮะก็อะไรครับ
อือฮึ
power storage
อ่า energy storage
ใช่ ใช่ energy storage นะครับกำลังการผลิตนะครับตามสัญญามากกว่า10นะเมกะวัตต์ถึง90เมกะวัตต์เนี่ย
อืม
ก็ นะฮะรายได้ก็อยู่ประมาณ
โหแพงจังอ่ะ
2.8331 ให้แพงเลย
แค่มีแบต
มีแบตใช่
เออไม่แค่นะแบตแพงมากเลย
แบตก็แพงก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแบบติดตั้งบนพื้นดินนะครับร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานนะครับ
<laughs> ครับ อืม
ระยะเวลาการสนับสนุนก็อยู่ที่25 ปี
25 ปี
โอเคนะครับ อัตรากำรับซื้อนะครับจากพลังงานหมุนเวียนเขาเรียกว่าพลังงานหมุนเวียนดีกว่าที่เขาประกาศมานะครับ
ครับ อ่า
สำหรับปี 2565 ถึง 2573 เดี๋ยวเราลองมาลบกันดู8 ปี
8 ปี
ภายใน8 ปีนี้นะ
ครับ
แล้วก็ตามการสนับสนุนก็ผมคิดว่าช่วงนี้มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ในช่วง8 ปีเนี่ยเดี๋ยวก็ ใครยื่นไม่ทันปี 65 ก็ปีหน้า
ปีนี้ ปีหน้าก็คงมี
แล้วก็8 เนี่ยเขาพูดเนี่ยอัตราการรับซื้อไฟจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ
อีก 8 ปีใช่ ครับ
FIT นะครับ
อืม
สำหรับปี 2565 ถึง 2573
อ๋อหมายถึงว่าตั้งแต่ปีนี้อีกไปอีก8 ปีเขาจะรับซื้อทุกปี
ใช่ ก็แน่นอนคิดว่าแน่นอนอย่างนั้นก็8 ปี ในช่วง8 ปีก็ระยะเวลาการสนับสนุนก็20 ปี25 ปีขึ้นอยู่กับว่าพลังงานหมุนเวียนตรงนั้นอะมาจากแบบไหน
ไม่พอนะมีเรื่อง carboncredits ด้วย
ถูกต้อง
งานนี้ งานนี้ใครมีที่กว้างๆนี่
สบาย
สบายแล้ว
นะครับสบายเพราะว่า25ปีนะ
ครับ
ก็ถือว่า2 บาทกว่านะ
2 บาทกว่า
แต่ก็ลองรอประกาศของปี
อ่ะ ถ้าเป็นบ้านอย่างบ้านผู้ใช้ไฟประเภทหนึ่งอย่างของเราเนี่ยขายไฟมันได้2.2ใช่ไหม
อ่ะฮะ 2.2 ถือว่าโอเคแล้ว
2.2ถ้าเป็นโซลาร์ฟาร์มไม่เกิน10เมกะวัตต์
ถูกต้อง
2 บาท1
2 บาท 1
2 บาท 10 สตางค์แต่
25 ปีนะแต่บ้านเนี่ยบ้านเราเนี่ยสัญญา10
ถ้ามีแบต
ปีอะ
อ๋อมันสั้นกว่า
ใช่อันนี้ สนับสนุน25 ปี
ครับ
เขาเขียนนะว่าสนับสนุนระยะเวลาสนับสนุน25 ปี
ขายไปยาวๆ
ใช่ยาวๆ
เก็บไว้เป็นมรดก
ถูกต้องลงทุนระยะยาว
อ่า บำเหน็จบำนาญอะไรก็ว่ากันไป
สาย invest นะสาย
<laughs> ใช่ใช่
invest ลงทุนระยะยาวดร.นิเวศ <laughs> นักลงทุน VI นะ
อ่าเดี๋ยว
Value Investor นั่นเองนะครับ
ครับผม ก็อย่ามองว่ามันเป็นแค่เรื่องกำไรนะมันเป็นเรื่องของการสนับสนุนการผลิตพลังงาน
สะอาด
ของภาครัฐด้วยเพราะว่าตอนนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตของเราก็ติดหนี้กันอยู่
ถูกต้อง เมื่อคลิปที่แล้วไง EP 7 ถูกไหม
ใช่ใช่กฟผเท่าไหร่ได้กี่แสนล้านนะ
122,000
120,000ละเขาก็เลยเปิดโซลาร์ฟาร์มมารองรับ
อ่ะ
การผลิตพลังงานในด้านนี้
ใช่คืออย่างนี้ต้องบอกก่อน
ใช่จะได้ใช้หนี้เสร็จเร็วๆ
ใช่ต้องบอกว่า
อืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้มันคือเรื่องของโลก
ครับใช่
โลกมันกำลังจะเปลี่ยน
อืม
นะฮะแปลว่ากฎระเบียบต่างๆมันต้องเปลี่ยนละ
อืม
เพราะฉะนั้นเรากำลังจะเข้าสู่การผลิตพลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดนั่นเอง
เอาง่ายๆเขาก็พยายามจะสร้างโรงงานไฟฟ้าที่มันสะอาดขึ้นแต่มาในรูปแบบกระจายสู่เอกชนกระจายสู่ประชาชนให้ประชาชนได้มีสิทธิ์ขายไฟด้วย
ถูกต้อง อ่า ใช่ก็คือ
ดีมีสิทธิ์ผลิตพลังงานเอง
ใครมีทุนนะฮะตอนนี้ใครมีทุนก็เตรียมเขียนโครงการไว้ก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าอยากจะ สอบถามหรือหาความรู้เพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาหาทีม
ครับ
งาน EV Power ได้นะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าโซลาร์ฟาร์มกลับมาแล้ว
EV Power Energy ได้นะครับ กลับมาแล้วนะครับก็อย่ามองแค่เรื่องกำไรนะเพราะว่าอีกหน่อยเราจะเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน
ใช่แล้ว ใช่
Net Zero เพราะฉะนั้นใครที่ยังทำ
ใช่
ใครที่ยังปล่อยคาร์บอนอยู่ใครที่ยังทำธุรกิจยังปล่อยคาร์บอนอยู่เตรียมตัวโดนภาษีครับ
อืม ใช่
ภาษีจะน่ากลัวมากเลยตอนนั้น
แน่นอนเพราะว่ากฎเปลี่ยนภาษีก็ต้องขึ้นเนาะ
มันเป็นกติกาใหม่เนาะ
กติกาใหม่ของโลกใบนี้เพราะว่าเราถูกใครไม่ปฏิบัติตามก็โดนกีดกันหรือว่าโดน sanction แน่นอน
ครับผม อืม โดนกีดกันนิดหนึ่ง
ใช่
ครับผมก็นี่ก็เป็นเรื่องข่าวดีหลังจากฟังข่าวร้ายมาแล้ว
ข่าวดี ข่าวร้ายค่าไฟขึ้น
ตบหัวและลูบหลัง
ข่าวดีใครอยากลงทุนโซลาร์ฟาร์ม
<laughs> ครับผม
ส่วนถ้าเกิดใครที่ ไม่ได้มี งบประมาณที่จะไป invest โซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่เนาะแบบบ้านๆ
อืม ติด ใช่ติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านขายไฟก็ช่วยการไฟฟ้าได้นิดนึงก็ยังดีใช่ไหมฮะ
ถูกต้องก็ใช้ผลิตไฟใช้เองนะแล้วก็เหลือก็ขาย
อืม ครับ
อย่างนี้ดีกว่ามันก็ง่ายดี
ไม่พอยังมีเรื่อง EV Power Energy เรากำลังดำเนินโครงการเกี่ยวกับ carboncredits อยู่
ถูกต้องก็สามารถเข้าร่วมได้นะฮะใครสนใจก็สามารถเข้าร่วมกับทาง EV Power Energy นะเรื่องของ carboncredits
ขายไฟคืนการไฟฟ้า
ไม่พอ
แล้วก็เอาไปขุด
ถูกต้อง
carboncredits
ถูกต้อง
ขุดเหรียญ carboncredits เอามา
ไม่ขุดแล้วบิตคอย
เอา
เดี๋ยวนี้ยับ
ไม่เอาไม่พูด <laughs> จะร้องไห้
<laughs> แอดมินจะออกก๊อปจะร้องไห้ก็บอกแล้วให้ลงทุน
เข้า
carboncredits
วันตอนนั้นมันไม่มีอ่ะ
ตอนนี้ต้องลงทุน carboncredits นะเพราะว่าตอนนี้นี่บอกเลยว่า
เอาจริงๆพวกบิตคอยนี่ก็โดน sanction แล้วนะเพราะว่ากระบวนการการขุดของมันเนี่ยสร้างมลพิษมากเลย
อ่าฮะ อ้าวก็แน่นอน
ใช่ไหม
ใช่
มันเลยโดนช่วงนี้เลยซบเซามากเลย
<laughs> เงียบกริบ
แอดมินก๊อฟเข้า Ethereum ตอน 180,000 อะแอดมินอาร์มตอนนี้เหลือ
อ่าฮะใช่
40,000 จะลงได้
เช่นเดียวกันเช่นเดียวกันนะไม่ต่าง
<laughs> ไม่ต่างกัน
นะฮะตอนนี้ก็เลยมาเดี๋ยวทำเหมืองขุด
เดี๋ยวไป way นี้ดีกว่า
ไปเวพลังงานสะอาดดีกว่าเพราะว่าโลกเนี่ย
ไป way พลังงานสะอาดยั่งยืนดีกว่า
มันยั่งยืนเนาะ
ครับ
มันเป็นของเรื่องของการยั่งยืนต้องบอกก่อนว่า10 ปีที่ผ่านมาเราโตแบบไม่สนใจอะไรเลย
ไม่สนใจใครเลย
ใช่แต่10 ปีต่อจากนี้ไปเราต้องโตแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อม
หล่อเชียว
รอเชียวนะฮะ
โอเคครับนี่ก็เป็นข่าวดีของวันนี้นะครับหากใครชอบเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพลังงานสะอาดแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับ EV Power Energy ด้วยนะครับวันนี้รายการ Guru Power Talk EV ที่ 8 ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ
EV Power Energy.